ขนลุกเมื่อเอ่ยถึงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีกันในช่วงนี้เสมือนว่าฟ้าได้เปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเทวดาผู้คุ้มครองทั้งหลายต่างพร้อมใจกันเสด็จลงมาโปรดปรานเปิดประตูโชคลาภให้กว้างไกลบุญเก่าที่สั่งสมไว้ด้วยความตั้งใจและศรัทธา ได้ส่งผลอย่างแรงกล้าพลังบุญที่รอคอยเวลาถูกปลุกขึ้น นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เปลี่ยนชีวิตจากความเหนื่อยยากให้กลายเป็นความมั่งคั่งมหาศาลเหมือนสายฝนโปรยปรายลงมาหลังฤดูแล้งความอุดมสมบูรณ์ที่รอคอยได้บังเกิด มีเรื่องเล่าของชายหนุ่มผู้หนึ่งที่เกิดในราศีกันย์ ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวแต่รายได้ที่มีอยู่กลับไม่เพียงพอ ต้องดิ้นระนอดออมบางครั้งยังต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อประคองชีวิตเขามักบ่นกับตัวเองเสมอว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นสักที
แม้เหนื่อยแค่ไหนเขาก็ไม่เคยละทิ้งความดีทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะทำบุญเล็กๆน้อยๆใส่บาตรตอนเช้าช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า และไม่ลืมสวดมนต์อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ครอบครัวมีความสุขขอให้ชีวิตได้พบเจอแสงสว่างแม้จะไม่หวังรวยล้นฟ้าแต่ก็อยากเห็นวันที่ครอบครัวไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แล้วคืนหนึ่งหลังจากที่เขาเพิ่งทำบุญถวายสังฆทานกลับบ้านมาด้วยหัวใจที่สงบเขาฝันประหลาดฝันเห็นเทวดาองค์ใหญ่เรือนร่างเปล่งประกายสีทองประทับยืนอยู่กลางท้องฟ้าที่สว่างไสวเทวดายิ้มอ่อนโยนแล้วกล่าวว่าถึงเวลาที่บุญเก่าของเจ้าจะส่งผลความเหน็ดเหนื่อยที่เจ้าผ่านมาจะไม่สูญเปล่าโชคลาภกำลังจะมาถึงรุ่งเช้าวันนั้นระหว่างเดินผ่านแผงสลากกินแบ่งหัวใจเหมือนถูกกระตุกให้หยุดลงตรงนั้นเขาเลือกสลากเพียงใบเดียวใบที่ไม่มีใครสนใจใบที่วางอยู่นานจนแม่ค้ายิ้มแล้วพูดเล่นว่า เอาใบนี้ไปเถอะอาจจะเป็นโชคใหญ่ของคุณก็ได้
และเมื่อถึงเวลาประกาศผลรางวัลตัวเลขถูกอ่านออกมาทีละตัว หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาทุกตัวเลขตรงกันหมด จนถึงตัวสุดท้าย มือที่กำสลากอยู่สั่นสะท้านน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว เพราะเขาคือผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัล12 ล้านบาทตกมาอยู่ในมือโดยไม่ทันตั้งตัว เสียงร้องไห้ที่ดังออกมาในวันนั้นไม่ใช่เสียงแห่งความทุกข์แต่เป็นเสียงแห่งการปลดปล่อยเป็นเสียงของความหวังที่กลายเป็นความจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาบุญเก่าทั้งหมดได้ร่วมกันเปิดทางให้ชีวิตเขาพลิกผันจากคนที่ต้องนั่งคิดเงินในกระเป๋าทุกวันกลายเป็นเศรษฐีใหม่ที่มีเงินนับ10 ล้าน จากวันนั้นชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงบ้านเก่าที่เคยผุพังถูกแทนที่ด้วยบ้านใหม่ที่มั่นคงรถเก่าที่เคยขัดข้องตลอดทางถูกแทนที่ด้วยรถคันใหม่เอี่ยมครอบครัวที่เคยกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ สิ่งที่เคยฝันว่าอยากให้พ่อแม่สบายวันนี้เขาทำได้แล้วเพราะเทวดาเมตตาเพราะบุญเก่าช่วยส่งผล ผู้คนในละแวกบ้านต่างพากันขนลุก เมื่อได้ยินเรื่องราวนี้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือบุญที่ส่งผลจริงๆและข่าวลือแพร่กระจายออกไปว่าราศีกันย์กำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการพลิกชะตาเป็นห้วงเวลาที่ฟ้าเปิดทางเป็นช่วงเวลาที่เทวดาลงมาโปรด ให้โชคลาภใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว ลองนึกภาพว่าวันหนึ่งคุณยังคงใช้ชีวิตปกติตื่นเช้าไปทำงานเหมือนเดิม กลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้าเหมือนเคย แต่เพียงข้ามคืนคุณกลับมีเงิน 12 ล้านบาทอยู่ในมือเงินที่มากพอจะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตจากความทุกข์กลายเป็นสุข จากความลำบากกลายเป็นความมั่งคั่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เพราะบุญกุศลที่สั่งสมมา ได้มาถึงเวลาส่งผลจริง ขนลุกทุกครั้งที่เล่าถึงเรื่องนี้เพราะนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าราศีกันย์กำลังอยู่ในห้วงเวลาที่บุญเก่าส่งผลแรงกล้าเป็นช่วงที่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังโอบอุ้มเป็นห้วงเวลาที่โชคลาภเงินล้านกำลังพัดเข้ามาเหมือนพายุทองคำหล่นทับจนแทบไม่ทันตั้งตัว กันยายนปีนี้สำหรับลัคนาราศีกันย์เป็นเดือนที่พลังของความเป็นระเบียบความใส่ใจในรายละเอียด และความรับผิดชอบถูกขับเน้นขึ้นมาอย่างชัดเจนงานหลายชิ้นที่ถูกเลื่อนหรือค้างไว้เริ่มเดินหน้าด้วยจังหวะที่มั่นคงขึ้นคุณรู้สึกได้ว่าตัวเองคุมเกมได้มากกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันมาตรฐานสูงของตัวเองก็ทำให้เหนื่อยง่ายถ้าไม่จัดสมดุลเดือนนี้ จึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ทั้งสติและวินัยในการบริหารเวลาเอกสารและพลังงานเพราะทุกอย่างที่จัดวางดีตั้งแต่ต้นจะสร้างผลตอบแทนที่ชัดเจนในช่วงปลายเดือน บรรยากาศการงานโดยรวมชัดเจนขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเป้าหมายทีมและกรอบงานได้รับการตกลงมากขึ้นผู้ใหญ่หรือหัวหน้ามีแนวโน้มสนับสนุนไอเดียที่มีข้อมูลรองรับโดยเฉพาะโครงการที่คุณทำแผนไว้ละเอียดมีตัวเลขเชิงประสิทธิภาพมีไทม์ไลน์และความเสี่ยงที่ประเมินไว้แล้วงานวิเคราะห์งานควบคุมคุณภาพงานจัดการสต็อกงานระบบและกระบวนการงานด้านสุขภาพและโภชนาการงานบริการที่ต้องละเอียดอ่อนรวมถึงงานด้านการศึกษาและเอกสารมีโอกาสเด่นหากงานของคุณเกี่ยวกับการตรวจทานแก้ไขปรับมาตรฐานหรือปรับปรุงกระบวนการ เดือนนี้ถือว่าเป็นสนามที่ถนัดและจะปล่อยของได้เต็มที่
กลางเดือนเป็นช่วงที่สื่อสารเยอะประชุมบ่อย และต้องต่อรองมากขึ้นเอกสารถูกขอแก้หลายรอบการเจรจาสัญญาการขออนุมัติงบประมาณหรือการปิดดีลกับลูกค้ามีความคืบหน้าแต่ต้องเผื่อเวลาให้การตรวจทานอย่างรอบคอบคำพูดที่ตรงเกินไปอาจถูกตีความว่าจู้จี้จึงควรอธิบายด้วยเหตุผลและตัวอย่างเชิงรูปธรรมใช้ภาษาที่ให้เกียรติคู่สนทนาและสรุปทุกครั้งหลังประชุมเพื่อลดความคลาดเคลื่อนหากต้องทำงานข้ามทีม หรือร่วมกับคู่ค้าให้จัดรายการสิ่งที่ต้องส่งมอบพร้อมเส้นตายที่ชัดเจนแล้วติดตามความคืบหน้าเป็นระยะ คุณจะพบว่าความสม่ำเสมอชนะทุกอย่าง ปลายเดือนเป็นจังหวะของการเก็บเกี่ยวคุณอาจได้รับคำชมการยอมรับอย่างเป็นทางการหรือได้ถือธงงานชิ้นใหม่ที่มีความหมายกับเส้นทางอาชีพข้อเสนอเลื่อนตำแหน่งหรือมอบหมายบทบาทที่ใหญ่ขึ้นเริ่มปรากฏสำหรับคนที่แสดงผลงานต่อเนื่องหากสมัครงานใหม่ หรือต้องนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการช่วงนี้โอกาสดีเป็นพิเศษการเตรียมพอร์ตการทำงานที่เรียบชัดพร้อมผลลัพธ์วัดได้จะทำให้คุณโดดเด่นสำหรับคนที่ทำงานบริการหรือค้าขายปลายเดือนมีภาพลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำและบอกต่อเพราะคุณภาพและความใส่ใจในรายละเอียด คนทำงานประจำควรเน้นปรับปรุงระบบงานเล็กๆที่ทำให้ทีมไหลลื่นเช่น template เอกสาร checklist งานประจำวันและคู่มือการส่งมอบจะทำให้คุณเป็นคนที่ทีมขาดไม่ได้คนทำอิสระควรแพ็คบริการให้เป็นชุดที่ลูกค้าเข้าใจง่ายปรับคำอธิบายงานให้ตรงปัญหาที่ลูกค้าเจอจริงและระบุสิ่งที่ได้รับอย่างชัดเจนเช่นระยะเวลาจำนวนรอบแก้และรูปแบบไฟล์ส่งผลให้การปิดงานเร็วขึ้นเจ้าของกิจการควรจัดระเบียบสต็อกและกระแสเงินสดใหม่ใช้ข้อมูลยอดขายในอดีตวางแผนการสั่งของลดของตายเพิ่มของหมุนไว เน้นสินค้าและบริการที่มีความน่าเชื่อถือและมาตรฐานสูง ซึ่งสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของกัน และทำให้ลูกค้ารู้สึกปลอดภัย มุมระวังในการทำงานเดือนนี้คือการยึดติดรายละเอียดจนงานเดินช้าเกินไปหรือการวิจารณ์แรงจนกระทบความสัมพันธ์ทีมพลังของคุณอยู่ที่ความเนียบแต่ต้องผสมความยืดหยุ่นไว้ด้วยแทนที่จะไล่ล่าความสมบูรณ์แบบทุกจุดลองกำหนดนิยามคุณภาพขั้นต่ำที่รับได้แล้วปล่อยงานให้ถึงมือคนต่อไปตามเวลาก่อนกลับมาไล่ปรับจุดละเอียดในรอบรีวิวจะรักษาทั้งคุณภาพและ deadline ได้พร้อมกัน
เรื่องการต่อรองผลตอบแทนและสวัสดิการมีสัญญาณดี โดยเฉพาะเมื่อคุณถือหลักฐานผลงานที่วัดผลได้เช่นประหยัดต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ลดเวลาทำงานลงกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพิ่มยอดขายหรือคุณภาพงานอย่างไรการพูดคุยควรตั้งอยู่บนข้อมูลไม่ใช่ความรู้สึกและเสนอแนวทางที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์เช่นรับผิดชอบโปรเจกต์เพิ่มเติมแลกกับค่าตอบแทนหรือวันทำงานยืดหยุ่นคนหางานใหม่ควรส่งใบสมัครที่ปรับให้ตรงคำบรรยายงานแต่ละที่ไม่ใช้เอกสารชุดเดียวกระจายไปทุกที่และควรมีตัวอย่างงานที่ชี้ให้เห็นวิธีคิดเชิงระบบของคุณ ด้านการเงินเดือนนี้มีภาพกระแสเข้าที่นิ่งขึ้นเพราะวินัยและการควบคุมรายจ่ายที่ดีจุดเด่นคือรายรับจากงานหลักเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากผลงานที่ชัดเจนพร้อมโอกาสรับงานเสริมที่ใช้ทักษะถนัดเช่นงานตรวจแก้และเรียบเรียงงานบันทึกบัญชีงานแปลงานดูแลระบบหลังบ้านของร้านค้าออนไลน์งานดูแลคุณภาพสินค้างานทำคอนเทนต์ความรู้ที่มีโครงสร้างชัดเจน รวมถึงงานขายสินค้าคุณภาพที่คุณคัดเลือกด้วยตัวเองสิ่งเหล่านี้สร้างรายได้เสริมแบบยั่งยืนมากกว่างานเสี่ยงสูงระยะสั้น ต้นเดือนเหมาะกับการจัดงบใหม่และตั้งระบบออมอัตโนมัติแบ่งสัดส่วนชัดเจนระหว่างค่าใช้จ่ายจำเป็นเงินออมฉุกเฉินและเงินลงทุนอย่าให้เงินออมต้องพึ่งวินัยเพียงอย่างเดียวเพราะภารกิจงานจะเยอะขึ้นเรื่อยๆการตั้งตัดอัตโนมัติทันทีที่เงินเข้าเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดกลางเดือนมีภาพค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพครอบครัวหรือการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆควรเผื่อเงินสำรองไว้ปลายเดือนมีโอกาสรับเงินก้อนจากค่าจ้างงานพิเศษหรือคอมมิชชั่นแต่ก็ควรวางแผนชำระหนี้ระยะสั้นก่อนเพื่อให้กระแสเงินสดเดือนถัดไปสบายขึ้น การลงทุนเหมาะกับแนวระมัดระวังยึดหลักเข้าใจจริงและกระจายความเสี่ยงอย่าตามกระแสที่ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลที่เป็นระบบจะช่วยคุณตัดสินใจได้ดีกรณีต้องใช้เครดิตหรือผ่อนชำระให้เปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยเงื่อนไขค่าธรรมเนียมและกำหนดชำระให้สัมพันธ์กับกระแสรับจริงของตนเองลดการใช้บัตรเครดิตเพื่อหมุนเงินโดยไม่มีแผนเพราะกันยายนมีภาระงานเยอะอาจเผลอมองข้ามวันครบกำหนดได้ง่าย ช่องทางสร้างรายได้เสริมที่เด่นสำหรับลัคนากันในเดือนนี้คือสิ่งที่แปลงความละเอียดของคุณให้เป็นคุณค่าเช่นบริการปรับแต่งคำบริการจัดระบบร้านออนไลน์การจัดระเบียบสต็อกการทำคู่มือการทำงานการสรุปข้อมูลเชิงธุรกิจการรีวิวสินค้าคุณภาพอย่างมีหลักฐานการขายสินค้าที่เน้นมาตรฐานความสะอาดและสุขภาพรวมทั้งหลักสูตรสั้นๆแบบทำตามได้จริงที่ช่วยคนอื่นทำงานได้เป็นระบบคุณเหมาะกับการทำสิ่งที่คนอื่นขี้เกียจทำแต่จำเป็นต้องมีและนั่นคือมูลค่า หากคุณทำคอนเทนต์หรือค้าขายออนไลน์เดือนนี้ควรเน้นความน่าเชื่อถือมากกว่าคำโฆษณาใช้รูปก่อนหลังที่ตรวจสอบได้รีวิวจริงขั้นตอนการคัดเลือกสินค้าและการดูแลหลังการขายที่เป็นระบบทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าซื้อความสบายใจไปพร้อมกับสินค้านโยบายคืนสินค้าและการรับประกันที่เขียนชัดจะทำให้ปิดการขายง่ายขึ้นส่วนการตั้งราคาให้ใช้สูตรรวมต้นทุนจริง ทั้งหมดทั้งค่าขนส่งค่าบรรจุภัณฑ์ค่าแรงที่ซ่อนอยู่และการเงินสำหรับโปรโมชั่นเล็กๆเพื่อไม่ให้กำไรหายไปโดยไม่รู้ตัว เดือนนี้ยังสนับสนุนการล้างบางรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเช่นค่าสมาชิกที่ไม่ได้ใช้บริการซ้ำซ้อนโปรแกรมที่สมัครไว้เฉยๆคุณจะพบเงินไหลกลับเข้ากระเป๋าแบบไม่ต้องทำงานเพิ่มนอกจากนี้ควรจัดแฟ้มเอกสารการเงินให้เรียบร้อยทั้งสัญญาใบกำกับภาษีและหลักฐานรายรับรายจ่ายเพราะปลายเดือนมีเกณฑ์ต้องนำข้อมูลพวกนี้ไปใช้ในการเจรจาหรือยื่นขอสิทธิประโยชน์บางอย่าง ภาพรวมกันยายนของลัคนากันในด้านการงานและการเงินคือความเติบโตที่ได้มาจากระเบียบวินัยและการสื่อสารที่ชัดเจนยิ่งคุณกล้าปรับระบบงานยิ่งเห็นผลเร็วยิ่งคุณใช้ข้อมูลพูดคุยเรื่องผลตอบแทนยิ่งได้คำตอบที่ดีเงินเข้ามาจากความสามารถจริงและความไว้ใจที่คุณสร้างไว้ระวังเพียงความสมบูรณ์แบบที่เกินพอดีและคำพูดตรงเกินไปที่อาจทำให้คนรอบตัว ถอย19หากรักษาความละเอียดอ่อนควบคู่ความยืดหยุ่นได้เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณทั้งปิดงานอย่างสวยและปิดยอดได้อย่างมั่นคง
กันยายนปีนี้สำหรับลัคนาราศีกันย์คือเดือนที่หัวใจ และร่างกายของคุณเรียกร้องระเบียบที่อ่อนโยน ความรักต้องการความใส่ใจรายละเอียดแบบกันแต่ผสมความอ่อนโยนไม่เร่งตัดสินไม่ด่วนแก้ไขส่วนสุขภาพต้องการวินัยที่ยืดหยุ่นจัดตารางชีวิตให้สมดุลระหว่างงานการพักผ่อนการกินอยู่ และการดูแลอารมณ์เมื่อคุณยอมลดมาตรฐานที่เข้มงวดเกินไปลงเพียงเล็กน้อยแล้วหันมาฟังความต้องการลึกๆของตัวเองความสัมพันธ์จะไหลลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและพลัง ชีวิตก็กลับมาอบอุ่นมั่นคง
ในมุมความรักของคนโสดเดือนนี้ดวงชี้ไปที่การพบเจอผ่านงานประจำการเรียนการเข้าคลาสสั้นๆหรือกิจวัตรซ้ำๆที่คุณทำอยู่เสมอไม่ใช่สถานการณ์หวือหวาแต่เป็นความรู้สึกคุ้นเคย ที่ค่อยๆเติบโตเหมาะกับคนที่มีวิถีชีวิตคล้ายกันรักความเป็นระเบียบพูดกันรู้เรื่องเข้าใจกติกาและเวลาของกันและกันคุณมีเสน่ห์จากความสามารถ และความมีวินัยเพียงแต่อย่าเปรียบเทียบผู้คนกับ checklist มากเกินไปลองให้คะแนนจากความรู้สึกปลอดภัยและความสม่ำเสมอของอีกฝ่ายแทนคุณจะพบคนที่แม้ไม่ได้ทำให้หัวใจเต้นแรงตั้งแต่นาทีแรกแต่ทำให้คุณอยากวางโทรศัพท์ลงตั้งใจฟังพูดคุยแล้วอยากคุยต่อและพร้อมจะอยู่ข้างๆกันในวันที่ปกติธรรมดาระวังเพียงเรื่องอดีตที่ยังค้างคาหากมีใครบางคนวนกลับมาอีกครั้งให้ตัดสินจากการเปลี่ยนแปลงที่เห็นจริงไม่ใช่คำพูดสวยงามชั่วคราว
สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้คือช่วงอัปเกรดระบบความรักให้เข้าที่เข้าทางความรู้สึกบางอย่างอาจถูกสะสมจากเรื่องเล็กๆเช่นหน้าที่ในบ้านการแบ่งเวลาการใช้เงินหรือวิธีสื่อสารในวันที่เหนื่อยการคุยอย่างเป็นระบบจะช่วยมากเริ่มด้วยการบอกความต้องการของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาแต่สุภาพใช้ประโยคที่เริ่มต้นจากฉันรู้สึกเช่นฉันรู้สึกเหนื่อยเมื่อกลับบ้านแล้วเห็นงานบ้านกองอยู่ฉันอยากให้เราช่วยกันครึ่งต่อครึ่งและจด checklist อาทิตย์ละ1 ครั้งแล้วกำหนดข้อตกลงง่ายๆที่วัดผลได้เช่นใครรับผิดชอบอะไรวันไหน เวลาไหนจากนั้นทบทวนร่วมกันสั้นๆทุกสัปดาห์เพื่อดูว่าอะไร work อะไรควรปรับความรักของกันเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีโครงสร้างและความชัดเจนเมื่อทุกอย่างชัดความหวานก็กลับมาเอง บรรยากาศอารมณ์โดยรวมค่อนข้างละเอียดอ่อนคุณอาจเผลอจับผิดคำพูดหรือท่าทีเล็กน้อยของคนรักแล้วตีความเกินจริงให้สังเกตสัญญาณว่าตนเองกำลังเข้าสู่โหมดวิจารณ์เช่นพูดคำว่าทำไมไม่ทำไมยังทำไมถึงบ่อยเกินไปเมื่อเริ่มรู้ตัวให้หยุดสั้นๆหายใจลึก และเปลี่ยนมุมถามว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆในตอนนี้การขอความช่วยเหลืออย่างตรงไปตรงมาเช่นวันนี้ฉันอยากได้อ้อมกอดสั้นๆก่อนนอนวันนี้ฉันอยากให้เธอฟังฉันเล่า โดยไม่รีบแก้ปัญหาจะทำให้คู่รักเข้าใจกันได้เร็วกว่า นอกจากนี้การนัดหมายเดทแบบเรียบง่ายแต่มีพิธีการเล็กๆเช่นจิบชาเย็นหลังอาหารค่ำเดินช้าๆ10 นาทีรอบบ้านปิดโทรศัพท์ในเวลาที่ตกลงกันจะช่วยเติมความใกล้ชิดที่มั่นคงกว่าการทำอะไรใหญ่โตเป็นครั้งคราว
ด้านความไว้วางใจและเส้นแบ่งส่วนตัวเป็นประเด็นสำคัญในเดือนนี้กันมีธรรมชาติรักความเป็นส่วนตัวและพื้นที่ของตัวเองคุณควรอธิบายให้คู่รักเข้าใจว่าความเงียบของคุณไม่ได้แปลว่าไม่สนใจแต่เป็นช่วงชาร์จพลังหากอีกฝ่ายเป็นคนช่างพูดหรือชอบความใกล้ชิดตลอดเวลาให้กำหนดสัญญาณง่ายๆเช่นเมื่อฉันวางป้ายพักใจหน้าห้องทำงานฉันขอเวลาส่วนตัว30 นาทีแล้วเราจะกลับมาคุยต่อการเคารพพื้นที่กันและกันทำให้ความรักยืดหยุ่นและอยู่ได้นาน สำหรับความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นอย่าเร่งเอาคำจำกัดความเร็วเกินไปแต่ให้ความชัดเจนพอที่จะไม่ทำให้ใครสับสนคุณสามารถบอกทิศทางได้ โดยไม่ต้องติดป้ายเช่นฉันอยากรู้จักกันไปเรื่อยๆแบบมีเวลาให้กันสม่ำเสมอสัปดาห์ละกี่ครั้งสไตล์ไหนและพร้อมเปิดใจคุยเมื่อใครรู้สึกไม่สบายใจความสม่ำเสมอคือของขวัญที่คนลัคนากันมอบให้ความรักได้ ดีที่สุดในขณะเดียวกันความยืดหยุ่นคือของขวัญที่ความรักจะมอบกลับมาให้คุณ มุมที่ควรระวังในความรักคือการเอางานหรือความกังวลเรื่องงานเข้ามาในบทสนทนาให้มากเกินไปจนกลบความโรแมนติกลองตั้งกฎเล็กๆว่าในช่วงเวลาหนึ่งของวันจะคุยกันเรื่องชีวิตและความรู้สึกเท่านั้นไม่พูดถึงงานหรือปัญหาทีมให้ถามคำถามที่เปิดใจเช่นวันนี้เรื่องเล็กๆอะไรทำให้เธอยิ้มได้หรือถ้าสัปดาห์นี้เป็นสีหนึ่งสีจะเป็นสีอะไรและเพราะอะไรคำถามง่ายๆเหล่านี้ชวนให้อีกฝ่ายเปิดโลกภายในโดยไม่รู้สึกถูกประเมิน ขยับมาด้านสุขภาพเดือนนี้พลังของการเน้นระบบย่อยอาหารลำไส้การเผาผลาญวินัยกินอยู่และความเครียดที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบของอาการเล็กๆเช่นแน่นท้องปวดท้องแบบไม่มีสาเหตุชัดเจนผิวขึ้นผื่นง่ายปวดศีรษะจากความตึงคอไหล่หรือนอนหลับไม่ลึกคุณจะเห็นผลดีมากจากการจัดตารางกินนอนที่สม่ำเสมอกินอาหารครบหมู่เน้นโปรตีนและผักผลไม้ที่ย่อยง่าย ดื่มน้ำพอเพียงและเคี้ยวอาหารช้าๆให้ละเอียดก่อนกลืนเพราะสำหรับกันระบบย่อยที่ทำงานดีคือหัวใจของพลังชีวิตทั้งวัน การดูแลลำไส้ด้วยการเพิ่มเส้นใยจากผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีและอาหารหมักดองที่สะอาดพอเหมาะจะช่วยให้ท้องสบายขึ้นลดอาการอืดและช่วยให้อารมณ์นิ่งเพราะลำไส้เชื่อมโยงกับสมดุลอารมณ์อย่างมากลดอาหารแปรรูปน้ำตาลและไขมันทรานโดยเฉพาะในวันที่ต้องประชุมหนักหรือมี deadline เพราะจะทำให้พลังตกและสมาธิแกว่งระยะนี้คาเฟอีนควรใช้ด้วยความเข้าใจจำกัดเวลาไม่ดื่มช่วงบ่ายแก่ๆเพื่อลดผลกระทบต่อการนอนถ้าจำเป็นให้ลองสลับกับชาอุ่นหรือดื่มน้ำมากขึ้นเพื่อ refresh แทน เรื่องการพักผ่อนให้ยกการนอนขึ้นเป็นวาระแห่งเดือนตั้งเวลาปิดหน้าจอให้ชัดเจนก่อนนอนตั้งใจทำพิธีการเล็กๆที่เดิมซ้ำทุกคืนเช่นอาบน้ำอุ่นยืดเหยียดเบาๆหายใจยาวๆเขียนขอบคุณ3เรื่องของวันแล้วปิดไฟคุณจะพบว่าความคิดพร่ามัวลดลงสมองเช้าเช้าใสขึ้นทำงานได้ลื่นกว่าเดิมหากต้องนอนดึกเป็นครั้งคราวให้ชดเชยด้วยการนอนกลางวันสั้นๆไม่เกิน20 นาทีและกลับสู่ตารางเดิมให้เร็วที่สุด
การออกกำลังกายที่เหมาะในเดือนนี้คือแนวที่เน้นความแม่นยำและการรับรู้ร่างกายเช่นโยคะพิลาทิสเวทเบาๆโฟกัสแกนกลางลมหายใจ และท่าทางหลังคอบวกกับการเดินให้ได้ก้าวตามเป้าทุกวันการทำสั้น แต่สม่ำเสมอชนะการทำหนักเป็นครั้งคราวระวังอาการตึงที่เอวล่างสะโพกคอไหล่จากการนั่งนานให้ตั้งนาฬิกาปลุกยืดตัวทุก 45 นาทีและทำท่า บริหารแก้ไหล่ตกรอบสั้นๆจะช่วยลดอาการปวดซ้ำการดูแลสายตาจากหน้าจอ ก็สำคัญใช้กฎ 20-20 ให้สายตาพักเป็นช่วงๆและปรับแสงห้องให้พอดี สุขภาพใจในเดือนนี้สัมพันธ์กับนิสัยรักความสมบูรณ์แบบคุณอาจเผลอตั้งมาตรฐานที่สูงเกินจริงทั้งกับตัวเองและคนรอบข้างเมื่อเห็นสัญญาณว่าตัวเองเริ่มเครียดจากความคาดหวังเช่นหายใจตื้นชีพจรเต้นเร็วใจพุ่งไปคิดล่วงหน้าให้หยุด และถามสั้นๆว่าถ้าทำให้ดีพอในวันนี้ต้องทำอะไร3อย่าง จากนั้นทำทีละอย่างการยอมรับคำว่าเพียงพออย่างมีสติคือยาวิเศษของการลองฝึกใส่ เวลาว่างลงปฏิทินเหมือนใส่ประชุมถือว่าเป็นนัดสำคัญที่เลื่อนไม่ได้ใช้เวลานั้นทำสิ่งที่ชาติใจจริงๆเช่นอ่านหนังสือฟังดนตรีเบาๆรดน้ำต้นไม้ หรือจัดระเบียบบ้านให้สะอาดตาสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ทำให้ใจผ่อนคลายและลดการติดกับความคิดวน เรื่องตรวจสุขภาพป้องกันหากคุณเลื่อนมาตลอดเดือนนี้เหมาะกับการนัดพบแพทย์หรือทำเช็ครายการที่ควรทำตามวัยเช่นตรวจเลือดพื้นฐานตรวจช่องปากทำความสะอาดฟันและเช็คท่าทางการนั่งทำงานให้เหมาะกับสรีระเปลี่ยนหมอนหรือที่นอนหากตื่นมาปวดเมื่อยซ้ำๆเพราะคุณจะเห็นผลกับพลังงานระหว่างวันทันทีนอกจากนี้ควรระวังอาการภูมิแพ้ผิวหนังหรือฝุ่นที่มาพร้อมสภาพอากาศเปลี่ยนหากมีอาการให้จัดห้องให้โปร่งสะอาดเปลี่ยนผ้าปูและปลอกหมอนสม่ำเสมอและหลีกเลี่ยงน้ำหอมแรงๆในช่วงที่ผิวระคายง่าย สำหรับผู้ที่อยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุเล็กน้อยให้ใจเย็นและเชื่อในกระบวนการสร้างตารางฟื้นฟูกายชัดเจนแต่ยืดหยุ่นเช่นกายภาพเบาๆเดินเพิ่มทีละน้อยรับโปรตีนเพียงพอดื่มน้ำมากขึ้น และจัดเวลานอนให้มากกว่าปกติเล็กน้อยอย่ากดดันตัวเองให้กลับไปทำได้เท่าเดิมภายในเวลาอันสั้นเพราะการเร่งเกินไปจะทำให้ยืดเยื้อยาวนานกว่าเดิม เมื่อผูกเรื่องความรักและสุขภาพเข้าด้วยกันบทเรียนของเดือนนี้คือการดูแลความสัมพันธ์ด้วยทักษะเดียวกับที่คุณใช้ดูแลงานและร่างกายนั่นคือความสม่ำเสมอความชัดเจนและการทบทวนปรับปรุงเล็กน้อยทุกสัปดาห์ตั้งเวลาเดทง่ายๆที่ทำซ้ำได้ตั้งเวลาออกกำลังกายสั้นๆที่รักษาไว้ได้จริงตั้งเวลานอนเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ และตั้งเวลาคุยเรื่องใจโดยไม่ตัดสินกันหากทำได้คุณจะพบว่าหัวใจนิ่งขึ้นอารมณ์ดีขึ้นร่างกายเบาขึ้น และความรักอบอุ่นขึ้นโดยไม่ต้องพยายามเกินควร ภาพรวมของกันยายนปีนี้ในด้านความรักและสุขภาพสำหรับลัคนากันคือความมั่นคงที่ค่อยๆเติบโตจากวินัยที่อ่อนโยนยิ่งคุณยอมให้ตัวเองเป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดได้บ้างยิ่งคุณเห็นความงามของความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่จริงใจยิ่งคุณให้เวลาร่างกายพักอย่างพอเพียงพลังชีวิต ก็จะกลับมาชัดใส และยาวนานเดือนนี้ไม่ต้องการปาฏิหาริย์ใหญ่โตเพียง ต้องการความตั้งใจเล็กๆที่ทำซ้ำได้ทุกวันแล้วทั้งความรักและสุขภาพจะตอบแทนคุณอย่างมั่นคงและยืนนาน
กันยายนปีนี้สำหรับลัคนาราศีกันคือเดือนแห่งการปรับสนามพลังให้เรียบร้อยและไหลลื่นเคล็ดลับเสริมดวงที่ได้ผลที่สุดจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่คือการลงมือจัดระเบียบเล็กๆอย่างสม่ำเสมอเริ่มจากโต๊ะทำงานและมุมที่คุณใช้คิดและตัดสินใจเก็บเอกสารแยกเป็นหมวดหมู่ล้างฝุ่นบนจอและคีย์บอร์ดเช็ดกระจกให้ใสวางแก้วน้ำสะอาดหนึ่งใบข้างขวาและวางกระถางต้นไม้ใบเขียวเล็กๆข้างซ้ายเพื่อเรียกความนิ่งความเขียวของพืชพาให้ใจเย็นและโฟกัสดีขึ้นเมื่อพื้นที่ปลอดโปร่งสมองจะตัดสินใจเกี่ยวกับงานเงิน และความสัมพันธ์ได้ชัดขึ้นตามไปด้วย พลังของกันเป็นธาตุดินที่รักความเป็นระบบเคล็ดลับที่ทรงพลังคือพิธีการเล็กๆที่ทำซ้ำได้ทุกวันเมื่อตื่นเช้าให้นั่งหลังตรงสูดลมหายใจยาวนับ 1-5 ในใจจากนั้นตั้งจิตว่าจะทำ3สิ่งที่สำคัญที่สุดของวันให้เสร็จระหว่างเช้าสายบ่ายแล้วพูดกับตนเองด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าวันนี้ฉันทำสิ่งสำคัญให้เสร็จด้วยใจนิ่งและละเอียด เมื่อกล่าวคำตั้งใจที่ชัดความลังเลจะเบาบางลงและการกระทำจะคมขึ้น เรื่องการเงินให้เสริมดวงด้วยวินัยที่มองเห็นได้จัดซองเงินหรือบัญชีแยกแบบง่ายที่สุดซองรายจ่ายจำเป็นซองออมฉุกเฉินและซองลงทุนที่คุณเข้าใจจริงทุกเย็นให้ทบทวนเงินเข้าออกสั้นๆเพียง3บรรทัดเข้ากี่บาทออกกี่บาทและทำเพื่ออะไรการเขียนด้วยมือช่วยให้คุณรู้สึกถึงพลังของตัวเลขและเห็นพฤติกรรมที่ควรปรับชัดขึ้น พลังบุญด้านการเงินในเดือนนี้จะเกิดจากความซื่อสัตย์กับตัวเองและการเลือกใช้เงินไปกับสิ่งที่สร้างคุณค่าเช่นจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อนแก้ไขของที่เสียเพื่อไม่ให้รั่วไหล และลงทุนกับความรู้อาชีพที่ต่อยอดรายได้เพื่อเรียกโชคและโอกาสใหม่ให้เปิดประตูบ้านทุกเช้าให้แสงเข้าอย่างน้อย10 นาทีกวาดลมค้างเก่าด้วยการเช็ดพื้นด้วยน้ำอุ่นผสมน้ำใบเตยหรือผิวมะกรูดเล็กน้อยกลิ่นสะอาดอ่อนๆทำให้จิตใจอบอุ่นและชวนให้ผู้คนอยากร่วมงานกับคุณหากมีน้ำพุเล็กๆเสียงน้ำไหลหรือเสียงธรรมชาติคลอเบาๆในช่วงที่ทำงานจะช่วยให้ความคิดเรียงเป็นลำดับและลดความตึงเครียดที่ ค้างพลังของน้ำช่วยให้การสื่อสารอ่อนโยนขึ้นและการเจรจาราบรื่นขึ้น ในมิติของความรักให้เสริมดวงด้วยพิธีนัดหมายใจที่ทำซ้ำได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งเลือกเย็นวันที่คุณและคนรักว่าง 20 นาทีปิดเสียงโทรศัพท์นั่งหันหน้าเข้าหากันถามคำถามง่ายๆว่าในสัปดาห์นี้อะไรทำให้เธอยิ้มและสิ่งใดที่อยากให้ฉันช่วยการฟังโดยไม่รีบแก้ปัญหาคือของขวัญวิเศษสำหรับความรักของกันเพราะธรรมชาติคุณถนัดแก้แต่เดือนนี้พลัง เสริมดวงของคุณอยู่ที่การฟังอย่างตั้งใจและสะท้อนความรู้สึกให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณเข้าใจการเห็นคุณค่ากันตรงๆจะละลายความตึงเล็กๆที่สะสมและเปิดพื้นที่ให้ความอบอุ่นกลับมาไว สำหรับคนโสดให้เสริมดวงด้วยการลงมือพัฒนาตัวเองหนึ่งทักษะเล็กๆที่ใช้งานได้จริงเช่นปรับทักษะสื่อสารให้ชัดกระชับและอ่อนโยนขึ้นฝึกยิ้มตาฝึกถามปลายเปิดและฝึกขอบคุณอย่างเป็นรูปธรรมความสม่ำเสมอเหล่านี้คือแม่เหล็กดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาโดยไม่ต้องพยายามมากความรักของกันเบ่งบานเมื่ออีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงความจริงใจเสถียรภาพและความพร้อมจะแบ่งปันชีวิตแบบมีระบบ
ด้านสุขภาพให้เสริมดวงด้วยการใส่ใจลำไส้และการนอนเป็นหลักเลือกอาหารที่ย่อยง่ายโปรตีนพอดีผักผลไม้หลากสี และน้ำสะอาดในขวดที่คุณมองเห็นปริมาณได้ชัดการเคี้ยวช้าๆคือเคล็ดลับเรียบง่าย แต่ทรงพลังลองนับเคี้ยวในใจเพื่อดึงสติกลับมาที่ปัจจุบันหลังอาหารเย็นให้เดินช้าๆ10 นาทีเพื่อลดอาการแน่นและช่วยการนอนเดือนนี้การนอนคือหัวใจของพลังบุญสุขภาพก่อนนอนให้ทำพิธีปิดวันสั้นๆอาบน้ำอุ่นยืดเหยียดหายใจลึกเขียนขอบคุณ3เรื่องและวางโทรศัพท์ให้พ้นมือพิธีซ้ำๆจะฝังสัญญาณให้สมองคลายตัวเองโดยอัตโนมัติงานบุญที่เกื้อหนุนลัคนากันในเดือนนี้คือการช่วยจัดระเบียบให้ผู้อื่นในแบบที่ถนัดอาจช่วยห้องสมุดเล็กๆโรงเรียนหรือกล่องบริจาคของชุมชนให้เข้าที่ช่วยทำบัญชีเล็กน้อยให้ผู้สูงวัยหรือช่วยจัดชุดยาและของใช้จำเป็นให้บ้านเด็กหรือสัจจรบุญจากความเป็นระเบียบของคุณมีพลังยาวนานเพราะไม่ใช่แค่ให้ของแต่คือการให้ระบบที่จะดูแลต่อได้เองหากทำแล้วตั้งใจอุทิศกุศลให้คู่บุญคู่เวร และเจ้ากรรมนายเวรให้คลายโกรธพลังติดขัดที่มองไม่เห็นจะเบาลง สีเครื่องประดับและกลิ่นที่จะเสริมพลังเดือนนี้คือโทนดินและเขียวอ่อนเลือกเสื้อผ้าที่ให้ความรู้สึกสะอาดเรียบและคล่องตัวเครื่องประดับควรเบา และใช้งานได้จริงมากกว่าหรูหราฟุ้งเฟ้อหากชอบหินให้เลือกที่สัมผัสแล้วใจนิ่งไม่จำเป็นต้องแพงกลิ่นบ้านและตัวคุณควรเป็นแนวสะอาดอ่อนๆเช่นใบเตยมะกรูดยูคาลิปตัสหรือดอกมะลิอ่อนๆเพื่อเรียกความสดและสมาธิการสื่อสารกับผู้ใหญ่ลูกค้าหรือทีมงานให้เสริมดวงด้วยเอกสารสั้นชัดและมีหลักฐานรองรับทำหนึ่งหน้าแรกให้จับใจความได้ใน1 นาทีแล้วแนบรายละเอียดต่อท้ายการเคารพเวลาของผู้อื่นคือบุญแห่งน้ำใจที่ตอบแทนกลับมาเป็นความไว้วางใจ และโอกาสใหม่หากต้องเจรจาเรื่องผลตอบแทนให้พูดด้วยตัวเลขไม่ใช่อารมณ์ และนำเสนอทางออกที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์พร้อมยืดหยุ่นในรายละเอียดเล็กน้อยคุณจะได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่ต้องยื้อยุด
เพื่อปลดพลังติดขัดที่เกิดจากความสมบูรณ์แบบให้ใช้เคล็ดลับกฎ 95% บอกตัวเองว่าให้งานถึงจุดดีพอที่ 95% แล้วส่งต่อก่อนกลับมาปรับรอบ2เมื่อมีเวลาวิธีนี้ทำให้งานเดินเงินไหลและใจไม่ตึงจนเกินไปเพราะการมักเสียพลังไปกับเปอร์เซ็นต์สุดท้ายที่แทบไม่มีใครเห็นต่างจากการส่งมอบตรงเวลาและสื่อสารชัดเจน ซึ่งทุกคนสัมผัสได้ทันที ในบ้านให้เสริมดวงด้วยความสะอาดที่จับต้องได้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนให้หอมสะอาดซักผ้าม่านหรือเช็ดหน้าต่างที่คุณเลื่อนมานานเปิดทางเดินให้โล่งจากประตูถึงมุมทำงานเก็บของแตกหักหรือของเสียหายออกจากพื้นที่อยู่เพราะวัตถุที่เสียหายคอยดึงพลังใจให้ตกโดยที่เราไม่รู้ตัวเมื่อบ้านใส่ใจจะใสและเมื่อใจใสการตัดสินใจเรื่องสำคัญก็แม่นยำขึ้นตามไปด้วย
ในแต่ละสัปดาห์ให้มีวันขอบคุณตั้งโต๊ะเล็กๆวางน้ำสะอาด1แก้วดอกไม้1ดอกจุดเทียน1เล่มตั้งจิตกล่าวคำขอบคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณลูกค้าทีมงานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคุณแล้วอธิษฐานว่าขอให้ความดีที่ข้าพเจ้าทำส่งผลเป็นปัญญาสุขภาพดีการงานมั่นคง และทรัพย์ที่มาจากความซื่อสัตย์เมื่อตั้งคำอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอกระแสใจจะตั้งมั่นและดึงดูดผู้คนที่ซื่อตรงเข้ามาหาการใช้สื่อสังคมให้เป็นบุญให้คุณคัดโพสต์ที่มีสาระ และเป็นประโยชน์ต่ออาชีพหรือต่อใจของผู้ติดตามสั้นชัด และมีแหล่งอ้างอิงที่ตรวจสอบได้พลังบุญจากความรู้ที่มีระเบียบจะสร้างชื่อเสียงและโอกาส โดยไม่ต้องเร่งรีบระวังการถกเถียงที่ไม่ก่อเกิดคุณค่าหากพบให้ถอนออกมาอย่างสุภาพ และกลับมาวางแผนการทำงานของตนเองแทน